สำบายดีพี่น้องปองไปอ้ายชายหญิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายทางสปป.ลาวแล้วก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาแล้วก็พี่น้องทางโซนยุโรปเนาะพี่น้องเนาะ
ธรรมชาติมา
สำหรับคลิปนี้ตะดุยละพาพี่น้องมาเบิ่งสวนพริกเนาะพี่น้องเนาะสวนพริก
หลายอยู่ ออกอยู่เสือป่านะ เสือหน้าวะ
ปลอดสารพิษนะฮะพี่น้องแล้วก็เป็นสวนพริก ขายเมล็ดเนาะพี่น้องเนาะตะดุยก็ได้ขออนุญาตทางเจ้าของสวนเพิ่นว่าเฮาไปเบิ่งได้บ่ไอ้ต้อยว่าได้เพิ่นว่านะไปเบิ่งได้โลดแต่ว่าห้ามจับหน่วยมันได้เพิ่นว่าอันนี้ก็คือประตูทางเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
มึงไปน้องเขารู้อยู่ปะ
ประตูทางเข้าสวนพริกของไอ้ต้อยไม่ธรรมดาได้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งมีมาตรการอะไรเรียบร้อยนะฮะล้างไม้ล้างมือหาเสือเว้าง่ายก็ดีเนาะ มีเฮอมีเสือเพื่อเฮาไปปะปนหรือว่าเฮาไปในสวนเพิ่นนะพี่น้องขั้นตอนการเฮาสวนได้พี่น้องเอ้ยนี่คือก๊อกน้ำนะฮะพี่น้อง ก๊อกน้ำก็ทำความสะอาดล้างมือว่าซั่นนะเฮาไปในสวนเพิ่นต้องได้เหยียบฆ่าเชื้อได้พี่น้องนี่คือถาดเนาะ ถาดเพื่อที่จะ อันเพิ่นซื้อน้ำยาฆ่าเชื้อนะมีประตูกั้น3ชั้นบ่ได้พี่น้องเอ้ยไม่ได้ธรรมดาได้ในสวนพริกนี่นะพี่น้องเอ้ย แต่เลยก็พาพี่น้องมาชมสวนเนาะมื้อนี้ มาเบิ่งสวนอันนี้คือสุดของเพิ่นแล้วก็ทั้งแอลกอฮอล์ทั้งเครื่องไม้เครื่องมือละถุงเหมาะถุงมือเนาะ แต่เลยละพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมว่าสวนพริก ขายในหรือว่าขายเมล็ด มันเป็นในเลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้แต่ว่าตะดุยไม่ได้พาพี่น้องมาเบิ่งตั้งแต่ที่แรกเนาะตั้งแต่เพิ่นปุเพิ่นอันนั้นที่แรกมีได้พามาเบิ่งตอนมันเป็นโน้ยโลดหนะเว้าง่ายก็ดี <laughs> นี่แหละพี่น้อง ใหญ่และติดและก็เคยละสุกและว่าซั่นเถาะอันนี้คือเจ้าของสวนเพิ่นเนาะก็คือไอ้ต่อยนะพี่น้องเนาะ <laughs> หลายคนก็เลยเห็น ที่เฮาเบิ่งก็เลยเห็นไอ้ต่อยเนาะ ไอ้ในหนังสั้นเนาะ <laughs> ก็เป็นหมู่เป็นคู่กันนี่นะพี่น้องเอ้ย ก็ หมู่กันว่าไงก็ดีเพิ่นเอ็ดสวนพริกอันตะดุยหันแกะสลักหันนะ <laughs> อาชีพคนละทางกันเนาะแต่มื้อนี้พามาชมสวนเพิ่น นี่พี่น้อง คือพริกโกโก้มีกาจับได้พี่น้องจับมีได้ยังเป็นซูนเป็นตองของเพิ่นน่ะเนาะพี่น้อง
มึงอย่าไปจับได้
<laughs> ตอนผสมแห้งเต็กพี่น้องเอ้ยตอนเขาผสมเกสรนี่ จะไม่อนุญาตให้เข้าไปถ่ายทำเป็นเด็ดขาดนะฮะ <laughs> ยานเสือโลกมันเฮาไปติดเพราะว่าพริกของเพิ่นนับต้นขายพี่น้องนับต้นแล้วก็นับหน่วยขายเนาะพี่น้องเนาะ เป็นพริกที่ผสมแล้วก็ คัดเมล็ดพันธุ์เพื่อจะนำส่งขาย ต่างประเทศว่าซั่นเถาะเนาะพี่น้องเนาะ อันตะดุยก็มีกล้าเข้าไปได้ตอนเพิ่นผสมพันธุ์เนาะมันก็หลายขั้นตอนนะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้คือเพิ่นติดหน่วยเป็นหน่วยเป็นเมล็ดแล้วก็อยู่ทางในเนาะก็มีเป็นเผลอสามารถเฮาไปถ่ายทำได้แต่ว่าห้ามไปจับหน่วยเพิ่นได้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ เจ้าของสวน พี่น้องเราสังเกตเห็นเห็นบ่พี่น้องอันถุงเหลืองๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นลาวที่เพิ่นมัด อันเหลืองๆในต้นพริกต้นอันนั้นพี่น้องเราสังเกตเห็นเนาะครับเนาะแล้วก็ ทุก หน่วยนะครับทุกคู่หน่วยหั้นนะแล้วมีพรมสีมัดไว้มัดไว้มัดไว้ในควันของมะขีดหรือว่าพริก นี่เพิ่นสีให้เบิ่งนี่อันหน่วยนี้เวลามันสุกมันแล้วเป็นสีโกโก้ประมาณนี้เนาะมีแม่นแดงนะพี่น้องสีออกอันสีโกโก้ว่าซั่นเถาะอันนี้คือพริกโกโก้ว่าซั่นเถาะเนาะ ไอ้หน่วยก็
มีหยัง
ประมาณนี้ความใหญ่ประมาณนี้แต่ว่าเพิ่นไม่ได้ต้องการเพิ่นต้องการแค่เมล็ดพันธุ์ <laughs> เพื่อที่จะส่งขายต่างประเทศนะฮะพี่น้องตะลุยละพาพี่น้องมาเบิ่ง อีกมุมหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่จะสังเกตเห็นว่าจะมีพรมสีนะฮะพี่น้องพรมสีละมัดไว้ นั่นคือวันเวลาที่ผสมเพิ่นกำหนดไว้ว่าเป็นสีเนาะสีเหลืองสีแดงสีม่วงเป็นสีของแต่ละวันก็คือผสมหน่วยนี้ผสมวันจันทร์หน่วยนี้ผสมวันอังคารผสมวันพุธวันพฤหัสนะครับ ก็ได้มัดพรมสีไว้ประมาณนี้นี่สีเหลืองก็คือวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แม่นบ่พี่น้องสีแดงกับวันอาทิตย์ สีชมพูสิตะลุยก็มีรู้จักอันเรื่องสีดอกแต่ว่าพาพี่น้องมาเบิ่ง <laughs> ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องก็คือสวนเนาะพาส้มสวนหั้นนะ พาพี่น้องมาเบิ่ง อันขั้นตอนนะเบิ่งไม่ได้พี่น้องขั้นตอนเขาเจ้าไม่อนุญาตให้ดูตอนอันทำขั้นตอนแต่ตอนนี้เขาเจ้าอนุญาตให้ย้างได้อยู่แต่ห้ามไปจับห้ามเดินผ่า <laughs> เนาะพี่น้องเนาะนี่ อันธงมีแม่นธงเนาะเป็นถุงกาวถุงพลาสติกถุงกาว ดักแมลงดักแมลงนะพี่น้องดักแมงไม้ว่าง่ายก็ดีนะอันนี้คือนี่พี่น้องตะลุยละพามาเบิ่ง นี่เห็นบ่พี่น้อง เขาละดักแมลงคือแมลงมันจะเข้ามากวนเนาะ ก็ต้องใส่ถุงกาวสีเหลืองเพราะว่าพวกแมลงมันละบินมาจับมาตอม เพื่อป้องกันมิให้มันไปจับเกสรเจาะ หน่วยว่าง่ายก็ดีเนาะ มันก็สำคัญได้พี่น้องเอ้ยไอ้ปลอดสารพิษนี่สำคัญมากเลยต้องกางมุ้งมุ้งก็ ไม่ได้น้อยเด้พี่น้องนะคันเว้าแบบอันภาษาทางบ้านนอกบ้านนาเพิ่นก็ว่าเฮาเนาะเป็นเฮาเป็นโรงเรือนเนาะแต่ว่าอันนี้กางมุ้งเพิ่นว่าบ้านตะลุยฮ้องกางมุ้งเด้อเบิ่งหน่วยพี่น้อง หน่วยโอ้โห ดกขนาดพี่น้องเพิ่นปลูกอยู่ 2,000 กว่าต้นนี่แหละพี่น้อง ประมาณนี้แหละตะลุยก็มีได้นับคักมีได้อ่านเบิ่งอยู่หักอ่านมีออนะภาษาปากีสนะเนาะพี่น้องสำหรับหน่วยเลอที่ไม่ได้รับการผสมนี่พี่น้อง
แม่นหมดนี่
คือไม่ได้รับการผสมจะไม่มีพรมมัดนะ ต้องปิดทิมได้พี่น้องเอ้ย นี่ไอ้ต้อยเพิ่นแกะให้เบิ่งในมันพี่น้อง นี่คือเมล็ดกรอบมากนะครับพี่น้อง ปุ๊บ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  เบิ่งเมล็ดพันธุ์ข้างในเนาะ
โอ้ใน
คือสิ่งที่เกษตรกรต้องการ
ทิมแม่นบ่
มัน
ก็คือ
ไม่ได้สมนี่แหละ
ไม่ได้ผสมพันธุ์
นี่แหละพี่น้อง เมล็ดพันธุ์นะ ก็ประมาณนี้ เบิ่งหน่วยก็ประมาณนี้แหละพี่น้องใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย หน่วยเลยที่ไม่ได้รับการผสมจำเป็นต้องปิดทิมนะครับ เสียดายบ่ก็เสียดายอยู่เอาไปจี้กินก็แซ่บๆพี่น้อง <laughs> หอมแซ่บหวานนะครับเนาะเป็นพริกหวานเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นว่าโอพีอยู่บ่นะคุณ เห็นว่าโอพีอยู่บ่
อืมเห็น
สามารถเอาไปเผากินกับก๋วยเตี๋ยวได้นะฮะพี่น้อง
มีได้มี
<laughs> แต่ว่าอันทางตลาดเพิ่นผัดมีรับซื้อหน่วยนะเพิ่นรับซื้อแต่เมล็ดพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งตะดุยละพาพี่น้อง ส้มบรรยากาศส้มสวนเนาะ ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เนาะ ไอ้ต่อยเพิ่นก็พาไปเบิ่งหน่วยที่ ไม่ได้รับการผสมเนาะ พี่น้อง หน่วยใหญ่นะพี่น้องนะหน่วยไม่ได้น้อยนะฮะพี่น้องนี่หน่วยใหญ่พี่น้องแต่จำเป็นต้องปิดทีมนะฮะ เพราะว่าไม่ได้รับการผสมพันธุ์ผสมเกสรเนาะเขาเรียกว่าผสมเกสร เบิกตะดุยพาพี่น้องยางเลาะพี่น้องเอ้ยส้มสวนน้ำตะดุยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ก็จำเป็นต้องได้หนังบรรยายตอนแรกว่าละสัมภาษณ์เพิ่นว่าโอ้มีว้าวน้ำได้เพิ่นว่า <laughs> ไอ้ต่อยเพิ่นว่าโอ้ยังมาสัมภาษณ์เด้อนะสัมภาษณ์มันเป็นเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยได้บรรยากาศประมาณนี้แหละและก็อีเฮานึงเนาะก็เป็นเฮาติดกันนั่นแหละแต่ว่า เฮานี้เพิ่นคือเพิ่นถอนออกแล้วนะครับเนาะเพิ่นถอนอันนี้คือเฮาหรือว่าโรงเรือน
อันนี้มะโถ
ตัวผู้นะครับเนาะตัวผู้ที่ใส่เกสรไปผสมกับตัวเมียนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นรื้อดึงทิมหั่นนะเอ้ยเว้ายะเนาะดึงทิมแล้วก็เลยมาปลูกเมลอน
อันนี้เมลอน
ก็มาปลูกเมลอนประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยปลูกเมลอนแน่แล้วก็ปลูกอันเพิ่นเรียกว่า มะโถแล้วก็ อัน มันหวานญี่ปุ่นเนาะปลูกพอได้กินอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ยาวมาพอสมมาพาควรตะดุยก็ขออนุญาตบาดคำพี่น้องเด้อ ขออนุญาตบาดคำขออนุญาตจบคลิปลงส่ำนี้ก่อนจบขอให้ใส่ยิงคู่คนเนาะที่แวะมาเบิ่งคลิปตะดุยอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับความเจ็บไม่ได้ความไข้มีคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองหาเงินได้มันๆเด้อพี่น้องเด้อเอาบ๊ายบายครับผมพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อขอบคุณครับ